สวัสดีครับ อยู่กับผมที่เดเซียนะครับ วันนี้ก็มีบอลไทยลีกมาฝากพี่ๆ1คู่นะครับ เรามาลุยกันที่คู่นี้เลยนะครับสงขลา FC นะครับเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็เป็นฝั่งสงขลา FC นะครับก็เก็บชัยชนะมาได้2-0นะครับแล้วเราไปดูนะครับสถิติ 5 นัดล่าสุดของสงขลา FC กันหน่อยดีกว่านะครับสงขลา FC นะครับ5นัดล่าสุดทำผลงานได้ดีมากนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดนะครับก็ เสมอกับแบงคอกนะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีนะครับอย่างแบงคอกเนี่ยเขายังเสมอมาได้นะครับถือว่าทำผลงานได้ดีมากนะครับแล้วในฤดูกาลนี้นะครับสงขลานะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้โหสงขลาบ้านเรานั่นเองนะครับทำผลงานได้ดีมากนะครับฟอร์มทีมเยือนอย่างเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ5นัดล่าสุดนะครับแพ้ไปแล้ว3เกมนะครับเสมอ1แล้วก็ชนะ1เกมนะครับถือว่าผลงานยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแล้ววันนี้นะครับก็เป็นบอลไทยลีกคัพด้วยนะครับรอบ 16 ทีมนะครับผมยังมองว่านะครับเด็กสงขลาสามารถยันเสมอหรือเอาแต้มได้นะครับสงขลาวันนี้กล้ายิงแน่นอนนะครับรองไปที่ปป นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆครับอย่าลืมกดติดตามช่องทีเด็ดเสียอาร์มให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับทีเด็ดเสียอาร์มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ